ลูกเป็นหวัดมีน้ำมูกหายใจครืดคราดหายใจแน่นจมูกดูแลลูกง่ายๆด้วยน้ำเกลือ ถ้าเป็น baby เด็กอ่อนทารกแรกเกิดนะคะ จะใช้เป็นน้ำเกลือแบบหยดแบบนี้ หยดลงไปที่จมูกลูกข้างละประมาณ 2-3 หยดแบบนี้ก็เพียงพอ ถ้าลูกอายุ 1 เดือนขึ้นไป เพื่อเป็นการใช้น้ำเกลือนะคะ ที่ง่ายเพิ่มมากขึ้นจะใช้เป็นสเปรย์น้ำเกลือแบบนี้ก็ได้ค่ะ ดูแลเปิดฝานะคะ แล้วก็ฉีดพ่นเข้าไปที่รูจมูกลูกนะคะ แบบนี้นะคะเป็นน้ำเกลือพ่นจมูกเด็กนะคะ ก็จะใช้งานง่ายนะคะ เพียงแค่สอดเข้าไปในโพรงจมูกแล้วก็กดพ่นแบบนี้นะคะ ข้างละประมาณ 1-2 วินะคะการใช้สเปรย์น้ำเกลือฉีดพ่นที่โพรงจมูกลูกนะคะ ก็จะช่วยทำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ดูแลโพรงจมูกลูกได้ง่ายเพิ่มมากขึ้น ส่วนถามว่าเราจะใช้น้ำเกลือนะคะ ส่วนล้างจมูกให้ลูกได้เมื่อลูกอายุเท่าไหร่ ไม่มีเกณฑ์กำหนดอายุที่ตายตัวนะคะ แต่ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ คอชั้นแข็ง ซึ่งโดยทั่วไปเด็กก็จะคอชั้นแข็งประมาณ 4-6 เดือนขึ้นไปนะคะ เราก็สามารถที่จะเริ่มล้างจมูกให้ลูกได้ แต่ถ้าการล้างจมูกนะคะ ด้วยน้ำเกลือนะคะ การที่สวนล้างเข้าไปในโพรงจมูกนั้นนะคะน้องแม่เองก็ยังไม่พร้อมนะคะ กลัวกลัวกล้ากล้าลูกเองก็ยังไม่ให้ความร่วมมือนะคะ จะให้ลูกโตขึ้นมาหน่อยที่อายุประมาณ 1 ปีนะคะ ถึงค่อยสวนล้างจมูกให้ลูกนะคะ ด้วยไซลิงแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเลือกใช้งานน้ำเกลือนะคะ ให้เหมาะสมกับวัยของลูกได้เลยกาดน้ำเกลือสำหรับเด็กนะคะ จิ้มได้ตะกร้าด้านล่างคลิปนี้ค่ะ